ไหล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 โอ้โหไหลโคตรยาวเลยว่ะเฮ้ยไหลจริงว่ะเฮ้ยไหลยาวจริงเว้ยทุกคน เฮ้ยไม้แรกก็มาเลยเฮ้ย เฮ้ยไม้แรกมาว่ะ พี่แซกดูไม้แรกมาเว้ย เอาอีกเรื่อง
Favors the brave.
เอาเรื่องเอาเรื่อง ขอขอตัวคูณร่วม ตัวคูณอีกไหมโอ้โห โอ้โหห้าพันครับผมดอกนี้ไม้แรกของวันครับผม เอาเรื่องจัด ไหลต่ออีกหน่อยหนึ่งฮะ เอาเรื่องจัด ต้นไม้ก็มาเลยเว้ยเออ เงี้ให้ไม้เดียวแค่นั้นเหรอ ไหลดูหน่อยอีกหน่อยนึง อะไรเนี่ยพี่บ่าว